เย็นเย็น เห็นไหมฮะดูมากครับดูจริงๆเลย นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับจับเขา นะครับแล้วก็นำมาให้ความรู้ให้กับท่านผู้ชมดูนะครับก็ย้ำเตือนไว้ก่อนนะครับว่าวิธีการจับเนี่ยอย่าไปทำตามนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยหรือว่าถ้าเกิดว่าเจองูในเขตพื้นที่บ้านเรือนนะครับเป็นไปได้เราควรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องนี้นะครับมาทำการดำเนินการแทนนะครับ ได้แล้ว อย่าทำตามนะครับอันตรายมากนะ เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกนะงูเหลือมเนี่ยเขาเป็นงูไม่มีพิษนะครับแต่ว่าเขามีพลังการกัดแล้วก็มีฟันที่แหลมคมอยู่ในปากนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเขาคร่าวๆนะครับตอนนี้เขาจะรัดผมแล้วนะผมต้องไม่ให้เขารัดขึ้นแขนผมนะครับ โอเคให้เขานิ่งแป๊บหนึ่งนะ นะครับต้องระวัง โอเค มา โอ้ นี่ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราจับงูได้เนี่ยสมมุติว่าเราสามารถที่จะควบคุมหรือว่า control งูด้วยตัวเองได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ห้ามทำนะครับคือเราต้องไม่ให้เขารัดตัวเรา นะครับพยายามคลายวงรัดนะครับอย่าให้เขารัดตัวเราได้นะครับโอเคเขาเริ่มนิ่งแล้ว ต่อมานะครับสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรทำเนี่ยคือ เราไม่ควรที่จะเอา อะไรผ่านหน้างู นะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เจอเหตุการณ์ที่ฉุกละหุกมากนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นได้บ่อยๆนะครับกับสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับมนุษย์เราได้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับตอนนี้งูเหลือมกัดแขนผม นะครับแต่เราจะมีวิธีการตั้งรับมือยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับก็คือตอนนี้เดี๋ยวผมต้องนะครับ ค่อยๆเคลียร์เขาแป๊บหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราควรทำนะครับคือเราควรที่จะมีสติตลอดเวลา นะครับก็คือเราอย่าถ้าเกิดว่าโดนงูกัดปุ๊บเนี่ยในกรณีที่ อันนี้เป็นกรณีของมนุษย์นะครับถ้าสมมติว่าโดนงูเหลือมกัดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรทำคือเราอย่าไปกระชากนะครับหรือว่าดึงแขนออกจากหัวงูนะครับเราควรที่จะตั้งสตินะครับแล้วก็ใช้มือเนี่ยจับหัวเขาเพื่อกันไม่ให้เขาเนี่ยสะบัดหรือว่าเราสะบัดแขนเองนะครับเห็นไหมอย่างนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือถ้าเกิดว่าเรามีคนช่วยจะดีมากนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เหลืออยู่คืองูเนี่ยยังกัดแขนผมอยู่ ถ้าเกิดว่าเราตกใจหรือไม่มีสติเนี่ยเรากระชากปุ๊บการกระชากเนี่ยเหมือนกับทำให้ฟันเขาเนี่ยเปรียบเสมือนกับเลื่อยดีๆนี่เองนะครับเราจะมีวิธีการหนึ่งนะครับคือเราจะหา เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าแอลกอฮอล์ที่เราใช้ในการฉีดมือก็ได้นะครับแบบนี้นะเหมือนที่น้องเอเทนถืออยู่ นะครับเดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะว่าถ้าเกิดว่าฉีดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเห็นไหมตอนนี้เขากัดแขนผมไม่ปล่อยเลยนะฮะ ฉีดเข้าหน้าไปเลย โอเคปล่อยแล้วฮะเห็นไหม เริ่มปล่อยแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เขี้ยวเขามันยังล็อกติดอยู่เห็นไหม แล้วสิ่งหนึ่งที่อันตรายนะครับขอกล้องหน่อย ขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับงูก็ ลายหัวมาแล้วนะ แต่ผมจะขออธิบายอย่างหนึ่งนะครับถ้าในกรณีที่คนถูกงูเหลือมโจมตีหรือว่าทำร้ายไปแล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับเมื่อกี้เป็นวิธีการรับมือนะครับในกรณีที่งูเหลือมนะครับทำร้ายมนุษย์นะครับก็อย่างเช่นการกัดการรัดนะครับวิธีการป้องกันจะทำยังไงนะครับต่อมาเนี่ย ผมจะขออนุญาตอธิบายถึงในกรณีที่เกิดขึ้นบ่อยๆอย่างเช่นสัตว์เลี้ยงนะครับเช่นสุนัขแมว เป็ดไก่นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยบ่อยๆก็คืองูเหลือมเนี่ยเข้าไปกินสัตว์เลี้ยงของประชาชนนะครับงูเหลือมเนี่ยในกรณีการกัดป้องกันตัวกับกัดเพื่อล่าเหยื่อเนี่ยแตกต่างกันนะครับเพราะว่างูเหลือมเนี่ยถ้าเขากัดป้องกันตัวเนี่ยในบางครั้งเขาอาจจะมีการคายปากออกนะครับแต่ถ้าเป็นในกรณีกัดเพื่อล่าเหยื่อหรือว่ากินอาหารเนี่ยเขาจะกัดเพื่อให้เหยื่อตัวนั้นเนี่ยอยู่เลยนะครับเขาจะล็อกเหยื่อให้อยู่ ในปากเขาเลยแล้วก็ใช้ลำตัวเนี่ยในการรัดเพื่อที่จะให้เหยื่อเนี่ยขาดอากาศหายใจแล้วก็กลืนกินเข้าไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้สัตว์เลี้ยงของเรารอดนะครับสิ่งหนึ่งที่เราควรทำคือตั้งสติ หาหัวเขาให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็พยายามที่จะจับหัวเขาไว้นะครับ ซึ่งการช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงเนี่ยเรามีเวลาเต็มที่ไม่กี่วินาทีนะครับ บางทีอาจจะไม่ถึง10 วิหรือ 15 วิด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะงั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราควรทำคือเราตั้งสตินะครับ แล้วก็คว้าหัวให้ได้2นะครับ พอคว้าหัวได้ปุ๊บเนี่ยเรารีบคลายวงรัดเขาก่อน เริ่มจากการแกะทางหางนะครับ แกะทางหางทำเหมือนที่ทำเมื่อกี้เลยนะฮะ ก็คือว่าวิธีการใช้กับคนยังไงสัตว์เลี้ยงใช้ได้เหมือนกันนะสิ่งที่เราไม่ควรทำคือเราอย่าไปดึงกลางตัวเขาแบบนี้ ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกนะครับ ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกเลยนะ ต่อมาเนี่ยเราจะแกะคลายอย่างนี้ก่อน เห็นไหมเริ่มจากทางหางนะครับ เนี่ย คลายไป เห็นไหมครับ แค่นี้เองนะครับ